อะไรนะเดี๋ยว ครับตัวใหญ่มากนะครับ ถ่ายมือเอาฟังว่ะ ครับโอ้โหครับ
ครับ พามาใส่ เอียนครับวันนี้ บรรยากาศ แรงๆครับ เงียบกริบ
เดี๋ยวมันจะดีดูเด้อ
ลูกตาล โอ้โอ้ ตาลสวยๆครับ มังทำอะไรพอ เขาหาอะไร เปิด
ฟง ฟงฟง
กำลังหา ช่องนะครับ แหวกกันไปเลยทีเดียว
หนูตึงแต่เฮนตึงเฮน
ไหน
ตึงเฮน หน่วยมือบุ๊บ
โอ้โหไม่ได้ดูเลย ดึงแล้วฮะดึง
มือ
กำลังดึง
เอ็งนี่ช่วยจับมือถ่ายแบบนี้
โอ้มันดึง
จับบอลหน่อย เอาสิจับ
เน้น
จับตัวว่าเลย จับเอง ถ่าย
ไหน
บงปง
ดึง
ได้ไหมเห็นไหมนะครับปลาตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยครับ
ไหน ใส่ครับ ได้แล้วครับ หนึ่งตัวครับ ใหญ่ครับ
เก่งจังเลย นะ เฮ้ย